ครับผม ใครที่กำลังมองหากระบะอเนกประสงค์กระบะแคปเปิดได้หรือรถกระบะแต่งซิ่งนะครับภูมิจัดให้แนะนำเป็นเจ้าตัวนี้เลยครับ Toyota REVO Smart Cab 2.4J Plus ปี 2017 จดปี 2018 นะครับ คันนี้มีอะไรบ้างเรามาดูกันเลย ในส่วนของกระจังหน้านะครับ จะเป็นสีดำตัดสีโครเมียมอย่างนี้สวยๆหล่อๆอย่างนี้เลยนะครับ ชุดไฟหน้าของเราจะเป็นระบบไฮโลเจนนะครับผม สวยงามใหม่มากไม่มีรอยขนแมวหรือรอยขีดข่วนใดๆทั้งสิ้นนะ มาในส่วนของไม้หน้าช่องรับลมนะครับ จะเป็นสีดำสีอย่างนี้เลยนะครับ สภาพใหม่มากกิ๊บๆเลยคันนี้ ในส่วนของฝากระโปรงนะครับ เรามาดูกันด้านในมีอะไรบ้าง ครับผม ตัวนี้จะเป็นตัวเครื่องนะครับ รถของเราจะเป็นระบบดีเซลนะ เครื่องตัวนี้ มาพร้อมกับระบบกรองอากาศ ดูครับ ช่อง เม็ดรู วงกลม กลมๆเลยนะครับพี่ แสดงให้เห็นว่าไม่มีการชนหรือว่า ใดๆทั้งสิ้นนะพี่คันนี้ ดูเม็ดน็อตไม่มีการไขหรือปรับเปลี่ยนใดๆทั้งสิ้น แบตเตอรี่นะครับ เราเปลี่ยนให้ใหม่เป็นแบต สามารถใช้งานได้ยาวๆเลยคันนี้ ไม่ลูกค้าซื้อไปไม่ต้องนำไปเปลี่ยนใช้แล้วไม่ต้องไปนำไปเปลี่ยนแบตนะครับ คันนี้ใช้งานได้ยาวๆเลยครับผม ในส่วนของต่อไปนะครับ แผ่น กันความร้อนนะครับ ของเรา ไม่มีรอยขาดสามารถกันความร้อนได้จริงนะ เดิมๆจากโรงงานเลยนะครับคันนี้ ครับ อันนี้เป็นซิลิโคนนะครับกันกระแทกของฝากระโปรงนะ พี่มาดูตรงนี้ นี้ไม่ใช่รอยรถแม้แต่อย่างใดนะครับ ไม่ได้มีการขีดข่วนอะไรนะ มันคือรอยซิลิโคนบ่งบอกอายุการใช้งานของรถว่าไม่มีการเปลี่ยนแปลง ของฝากระโปรงนะครับ ดูครับ รอยนี้ นี่ครับ ซิลิโคน พี่ลองดูสังเกตง่ายๆจิ้มไปซิลิโคนแท้ๆครับ กดและยุบ เดิมๆจากโรงงาน กิ๊บๆเลยคันนี้ ในส่วนต่อไปนะครับ ดูพี่สัญลักษณ์โตโยต้า ถ้าของมือสองหรือมีการปรับเปลี่ยนใดๆนะครับพี่ อันนี้จะไม่เห็นสัญลักษณ์โตโยต้านะ อันนี้เดิมๆจากโรงงานเลยนะครับพี่ และจุดสังเกตง่ายๆอีกอย่างหนึ่งคือ สี ด้านในจะแตกต่างกับสีรถ นะครับผม บ่งบอกว่า ข้างในเนี่ยเดิมๆจากโรงงานเลย ไม่มีการเปลี่ยนแปลงหรือว่ามีการชนหนักชนแรงหรือว่าจมน้ำใดทั้งสิ้นนะครับ มาครับผม ในส่วนต่อไปนะครับ ล้อแม็กของเราจะเป็นล้อ TE 37ขอบ 18 นะครับ สีทองมาให้สีทองอย่างนี้เลยคันนี้ ในส่วนต่อไป กระจกมองข้างครับจะเป็นสีโครเมียม และเจ้าตัว J Plus เนี่ย ไฟเลี้ยวนะครับ จะอยู่ที่กระจกนะ สังเกตง่ายๆ แต่ถ้าตัว J ธรรมดาจะอยู่ที่แก้มของรถนะครับ ตัวนี้โฉบเฉี่ยวมีสไตล์แน่นอน ชุดจับเป็นสีโครเมียมนะครับ สวยๆหล่อๆอย่างนี้เลย มาดูข้างในรถกันครับ เจ้าตัว J Plus นะครับ ระบบจะเป็นระบบไฟฟ้ารอบคันนะครับ ตรงนี้นะครับ ปรับ กระจกมองข้างซ้ายขวาได้ด้วยปุ่มนี้ปุ่มเดียว และรถของเราเป็นระบบพวงมาลัย power นะครับ มาพร้อมกับชุดระบบ ป้องกันนะครับ Airbag ทั้งสองข้างนะครับ ทั้งคนขับและผู้โดยสารนะ และรถของเราจะเป็นรถเกียร์ธรรมดานะครับ เป็นเครื่องดีเซล 5 เกียร์ 5 สปีดนะ เจ้าคันนี้ มาพร้อมกับระบบ Eco Mode Power นะครับ สะดวกสบายต่อการใช้งานและประหยัดพลังงานมากแน่นอนคันนี้ ในชุดเครื่องเสียงนะครับ เรามาดูครับ สภาพ จอใหม่ตามนี้เลย ใช้งานสะดวกสบาย สวยงามมากๆ ไม่ว่าจะฟัง FM AM หรือจะเป็นฟังแผ่น CD DVD MP3 นะครับ จบในเครื่องเดียว คุณลูกค้าถ้าหากใครสนใจสามารถติดต่อมาได้นะครับ ครับผม และจุดสังเกตง่ายๆ ของรถมือสองที่สภาพเดิมๆ ไม่มีการเฉี่ยวชนนะ นี่ครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตแกะนะ นี่ครับ เม็ดอาร์คนะครับ บ่งบอกถึงความเดิมของรถ แบ่งเป็นช่วงอย่างนี้เลย ไม่มีการชนหนักชน หรือว่ามีการประกอบใหม่นะครับ ชุดนี้เป็นเม็ดอาร์คเดิมๆจากโรงงานนะครับ ดูรูชัดมาก นี่คือจุดสังเกตง่ายๆ ของรถมือสองสภาพแน่นๆนะคันนี้ ในส่วนของแคปนะครับ แคปของเราจะเป็นแคปเปิดได้ สภาพสวยงามตามนี้เลยนะครับ ผมบอกเลยใครซื้อไปคุ้มค่าแน่นอนกิฟทุกจุดคันนี้ เบาะหนังเป็นเบาะสีดำนะครับ เครื่องเสียงดูแน่นๆ เสียงไพเราะฟังเพลงเพราะๆแน่นอน มาครับผม ครับ ในส่วนของล้อนะครับ ล้อหลังนะครับ ก็จะเป็นล้อ TE 37นะครับ เหมือนกันกระบะครับ ตัวนี้บรรทุกของหนักได้อย่างแน่นอนโฉบเฉี่ยวสไตล์ ใครที่เอารถไปแต่งซิ่ง หรือว่าขับใช้งานอ่ะ ตัวเนี้ยใช้งานได้อย่างสะดวกสบายโฉบเฉี่ยวมีสไตล์อย่างแน่นอน ครับผม และลูกค้าที่เป็นสายซิ่งนะ คันนี้ เรามี ท่อแต่งซิ่งให้ด้วย จบในคันเดียวเลยคันนี้ ผมแนะนำเลยใครที่เป็นสายซิ่ง เรามีท่อ สี ไทเทอย่างนี้เลยครับ สวยๆ หล่อๆ ทรงซิ่งอย่างแน่นอน ครับผม และดูช่วงล่างของรถนะครับ เราจะมีโช้คแต่งมาให้นะครับผม พร้อมกับยางอะไหล่ให้1ล้อนะครับ ใครที่ ใช้งานสามารถใช้ได้อย่างสะดวกสบายนะ เรามีล้อ ให้ล้อหนึ่งนะครับ ครับผม ชุดจับด้านหลังนะครับ ฝาเปิดจะเป็นสีโครเมียมสวยๆหล่อๆอย่างนี้เลย โตโยต้าสีโครเมียม สัญลักษณ์ Toyota Hilux Revo คมๆหล่อๆ ทรงเท่อย่างนี้เลยครับผม ไฟท้ายนะครับ ดูครับ รอยเงาวับ ไม่มีรอยของการขีดข่วนใช้งานได้อย่างปกตินะคันนี้ส่องสว่างใช้งานในกลางคืนได้อย่างแน่นอนเจ้าคันนี้นะครับผม ครับเรามาดูรอบคันรถเลยครับ เป็นสีขาวสวยมากคันนี้ ครับผม และถ้าหากลูกค้าสนใจเจ้าตัวนี้ มาในราคาเพียง 439,000 บาท ผมขอย้ำอีกทีนะ ลูกค้าฟังไม่ผิดนะครับ ราคา 439,000 บาท หรือผ่อนเดือนละ 7,000 กว่าบาทเท่านั้นเองครับ หรือลูกค้าจะคิดเป็นวันนะครับ ตกวันละ 250 บาทเท่านั้น ราคา 250 บาทเท่านั้น คุ้มยิ่งกว่าคุ้มครับคันนี้ออกรถสบายกระเป๋าเลย แล้วถ้าหากใครสนใจ เจ้าตัวนี้นะครับ สามารถติดต่อมาได้ที่เบอร์ด้านล่างนี้เลยครับผม ครับ และใครที่สนใจมาดูรถที่ร้านนะครับ สามารถติดต่อมาได้ที่ล้ำเลิศคาร์เซ็นเตอร์นะครับผม หรือสถานที่ตั้งนะ อยู่ระหว่างซอยเลียบวารี 32 กับซอยเลียบวารี 30 นะครับ หรือจุดสังเกตง่ายๆ ขนมจีนณภูเก็ตสาขาหนองจอก หากใครสนใจเจ้าตัวนี้สามารถติดต่อมาได้เลยครับ วันนี้ภูมิจัดให้ ขอบคุณมากครับ